เพิ่มชื่อในลิสต์ปีกลาย สื่อเผยชื่อว่าที่บอสใหม่แมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกแฉว่าเพิ่มชื่อกุนซือคนใหม่เข้ามาในลิสต์อีกรายแล้ว หากถึงเวลาที่สโมสรนั้นตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออก แมนยูไนเต็ดมีผลงานออกสตาร์ทซีซั่นนี้อย่างเลวร้าย โดยถึงขณะที่พวกเขานั้นไม่ชนะใครในทุกรายการ ห้า นัดติดต่อกันแล้ว และจะต้องลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ แม้ถึงในขณะนี้เทนฮากยังไม่โดนไล่ออกหลังบอร์ดผีแดงประชุมใหญ่กันที่ลอนดอน แต่เชื่อว่าขาเก้าอี้ของกุนซือชาวดัตช์นั้นยังอ่อนแอนหากเขาคุมทีมมีผลงานแย่อีกในเกมบู๊กับเดอะบี กระทั่งล่าสุด อายันสปอร์สื่อเติร์กออกโรงอ้างว่า บอร์ดผีแดงใส่ชื่อวินเชนโซมอนเตล่ากุนซือทีมชาติตุรกีเข้าไปอยู่ในลิสต์อีกราย เพิ่มเติมจากซีเนดินซีดาน แกเร็ธเซาธ์เกต และโทมัสแฟรงค์สำหรับมอนเตล่าโค้ชชาวอิตาเลียน ซึ่งผ่านการจับงานกุมบังเหียนสโมสรมาแล้วหลายสโมสร ทั้งฟิออเรนติน่า ซาบโดเรีย มิลาน เซบียา และอานาดาเดมีสปอร์ ก่อนที่เขานั้นจะเข้ามาคุมทีมชาติตุรกีในปี สองพันยี่สิบสาม โดยกุนซือวัย ห้าสิบ ปีนั้น พาทีมไก่งวงเข้าถึงรอบ แปด ทีมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และมีผลงานพาทีมกำชัยได้ ห้าสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เลยด้วย แฟนบอลแมนยูอยากได้มอนเตล่ามาคุมทีมหรือไม่ หากบอร์ดบริหารของแมนยูนั้นปลดเอริกเทนฮากออก หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอล ก็ลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ แอท สามหกห้า วี เก้า และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ